เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่บวรสันติอโศกนะคะ ใต้ต้นสาระอีกแล้ว ค่ะ วันนี้เราก็จะมีคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ จะเป็นคลิปอะไรนั้นเราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
มาสร้างคนรวมกัน รังสรรค์บ้านเมือง ประเทืองประทีปไทย
ก็ จะขึ้นไปทำความสะอาดบนพระวิหารค่ะ
วันนี้วันพิเศษอะไรคะถึงไปทำความสะอาดพระวิหาร
ปลุกเสกมินิไงคะวันจันทร์
มินิปลุกเสก
มินิปลุกเสก
กิจกรรมที่สันติอโศกวันนี้คือ
ไปสวนไปทำมีแยกไปทำสวนแล้วก็ทำความสะอาดบนพระวิหาร
แยกไปทำความสะอาดบนพระวิหารพันปีนู่น แล้ววันนี้เตรียมอุปกรณ์อะไรมาบ้างคะ
อยากจะ
ยังไม่มี เดี๋ยวทีมงานหาให้ โอเค
ยังไม่หาผ้าที่ตกจอ
โอเคครับป้า
สูงสุดจริงยิ่งใหญ่ต่างไขว่ต่างคว้าทุกทนฟันฝ่าเพื่อจะพาชีวิตดี หากใครเชื่อกรรม สมรรถธรรมเต็มที่ ขยันสร้างสรรค์แล้วปีย่อมมีคุณแท้ทั้งเป็นทรัพย์แก่ผู้แผ่บุญหนุนโลก
นี่คุณพี่มาทำอะไรคะ
นี่แหละเนี่ยค่ะ มาเป็นมวลเป็นหมู่ค่ะ
วันนี้กิจกรรมที่บวรสันติอโศกที่บวรสันติอโศกมีกิจกรรมอะไรคะวันนี้ค่ะ
กิจกรรมร่วมแรงการ ปฏิบัติบูชาค่ะ
โดยการทำความสะอาดพระวิหารพันปี
ใช่ค่ะ
เดือนละหนึ่งครั้ง
ก็แล้วแต่หมู่กลุ่มจะพามาค่ะ กี่ครั้งก็ได้ค่ะวันจันทร์
โอ้ย
มาเถิดมาอย่าช้าอยู่ไหนรีบมาความมีพระและจอบเสียม มาปลูกยำทำเนียมเตรียมไถไรนาป่าสวนมวลพืชพันธุ์ มาสร้างคนรวมกันรังสรรค์บ้านเมืองประเทืองประทีปไทย เมื่อเกิดเป็นคนแล้วจะแคล้วคลาดความทุกข์โศกเพราะฝึกตนทวนโลกโชคดีหลุดพ้นพลิกตนพาชาติปราดอบายเสริมบุญ สร้างคนสร้างงานสามารถจานเจือจุน สมรรถนี้คือทุนยอดคุณค่าแท้ทั้งเป็นทรัพย์แก่ผู้แผ่บุญหนุนโลกมาเถิดมาอย่าช้าอยู่ไหนรีบมาความมี
งานก็เอ่อ ออกมาแบบ สะอาดดี สะอาดดีแล้วก็ มีสมณะมาร่วมด้วยก็ ดูมัน มีพลังดีค่ะถ้ามาถ้ามาช่วยกันหลายๆมือเนี่ย มันก็ช่วยกันงานก็เสร็จเร็ว
โอ้รู้สึกดีค่ะ เพราะว่าได้มา ไปไปทำกับพี่กับน้องคนที่ไม่เคยออกมาจากภพอะไรพวกนี้มาพบกันนะคะ ก็รู้สึกดี สามัคคีกัน
มาปลูกยำทำเนียมเตรียมไถไรนาป่าสวนมวลพืชพันธุ์ มาสร้างคนรวมกันรังสรรค์บ้านเมืองประเทืองประทีปไทย มาสร้างคนรวมกันรังสรรค์บ้านเมืองประเทืองประทีปไทย มาสร้างคนรวมกันรังสรรค์บ้านเมือง